เด็กๆที่ดูอยู่นะครับ มาแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าเคยตกปลาครั้งเดียวครับเบ็ดตัวเดียวเคยได้ปลากี่ตัวครับ ครั้งนี้เยอะสุดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตกทีเดียวได้หกตัวเลย
เอากลับบ้านเลย
<laughs> เอากลับบ้านเลยเหรอ เดี๋ยวไปปล่อยที่บ่อตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับพ่อโอเล่นะครับพาลีโอไลออนแล้วก็ทิกเกอร์นะครับมาอยู่ที่ริมบึงนะครับ ตรงนี้เป็นบึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมาทำกิจกรรมอะไรครับวันนี้
ตกเบ็ดครับ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้พ่อโอเล่นะครับ จะมาตกเบ็ดอีกแล้วครับ ครั้งที่แล้วตกปลาหมอไป แล้วก็ไม่สะใจครับปลามันตัวเล็กไป
มีอันนี้ด้วย
นี่วันนี้พ่อ พ่อเตรียมมาเลยเตรียมกระชังมาเลยครับ วันนี้จะเอาปลาตัวใหญ่กลับบ้านแน่ๆเลยนี่ดูทิกเกอร์เตรียมกระชังนี่กระชังต้องหิ้วหิ้วเชือกสีแดง หาหิ้วเชือกหิ้วเชือกดูหน่อย
อาหารหลอก
แล้วก็อาหารครับอ่าเป็นอาหารปลาอ่ะมาขอดูก่อนในนี้มีอะไรบ้างครับ
อาหารปลาอาหารปลา
นี่นะครับอาหาร
ขนมปัง
มีขนมปังแล้วก็มีอะไรอีกลูก
ครับเพียบเลยมี
โอ้โหนี่ดูอาหารปลา
เล
โอ้โหใช่แล้วลูกอันนี้มันอาหารคนแล้วลูกไม่ใช่อาหารปลานี่มีอยู่อันเดียวเองโอ้โห มีขนมปังอยู่อันเดียวที่เอามาให้ปลานะครับโอ้โหนอกนั้นเป็นของคนหมดเลยเด็กๆที่ดูอยู่นะครับเอ่อปกติแล้วเนี่ยเวลาใช้ไปตกปลากันนะครับใช้อะไรเป็นเหยื่อนะครับที่ปลากินดีๆนะครับอันนี้พ่อโอเล่เพิ่งมาตกในบึงใหญ่นะครับเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็มีแค่ขนมปังมาอันเดียวเองที่จะเอามาทำปั้นเป็นเหยื่อครับเลย
นอกนั้นเป็น
นอกนั้นเป็นของของคนกินหมดเลย
คุณ
เด็กๆที่ตกปลาเก่งนะครับมาคอมเมนต์บอกไว้ด้วยว่าใช้อะไรตกนะครับแล้วปลากินดีครับอ่ะ
แล้วก็มีบ้าน
แล้วก็มีเต็นท์มาครับเอาไว้หลบร้อนอ่ะตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วสายแล้วครับตอนนี้อ่ะมาเดี๋ยวมาผสมเหยื่อก่อนอ๋อไม่ใช่ผสมเหยื่อเดี๋ยวเดี๋ยวมาปั้นขนมปังก่อนครับ อ่ะมาดูครับ
ไป เอาเหยื่อลงก่อนนะ
ทิก เอาเหยื่อลง <laughs> ทิกเกอร์เอากระชังลงอันนี้ยังไม่ต้องเอาลงลูกยังไม่ต้องเอาลงเอาไว้ขังปลาลูกโอ้โหเตรียมพร้อมครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวรอลีโอ ลีโอปั้นเหยื่อก่อนครับสักครู่ครับ
เดี๋ยวเขาตกตอนนี้เลยดิ ใช่ไหม
อืม
นี่เดี๋ยวมาดูลีโอครับนี่กำลัง อ่าทำตุ้มครับ
ตุ่ม
เอาขนมปังมาห่อครับ
เดี๋ยวตืบเดี๋ยวตืบกัน
ห่อที่ตัวเบ็ด ทุกครั้งนะครับที่จับตัวเบ็ดนะครับ ควร มีความชำนาญนิดนะครับเพราะเบ็ดมันมีความแหลมคมครับเดี๋ยวบาดมือได้ครับ อ่าบีบบีบแน่นๆครับบีบแน่นๆ พอบีบแน่นแล้วเวลาโดนน้ำเหยื่อจะได้ไม่แตกนะครับ
ไลออนกินทำไมน่ะของปลา
<laughs> ไลออนแย่งแย่งขนมปังปลากินแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้ทิกเกอร์จะได้ปลาอะไรกลับบ้านครับ <laughs> โอ้โหเตรียมกระชังมามั่นใจมากเลยอ่ะไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวอ่ะลีโอทิกเกอร์ขอกำลังใจจากพี่ๆก่อน
พี่พี่ครับส่งกำลังใจให้พวกเราเลยครับ
อ้าวไปแล้วลีโอลีโอขว้างครับ โอ้โห ขว้างสกไกลเลย ตอนนี้ที่ตกนะครับ จะตก เอ่อ ตกริมตลิ่งนะครับ ไม่ได้ขว้างไปกลางน้ำนะ นี่ครับ โอ้ มีปลา ปลาขึ้นใกล้ๆกับที่ตกเลยครับ นี่ดู ตอนนี้เป็นช่วงระยะเวลาในการนั่งรอลุ้นครับ
เริ่มมาแล้วปลา
ปลาเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว ลีโอบอก สงสัยจะได้กลิ่นขนมปังครับ โอ้ ฟองอะไรขึ้น เดี๋ยวมาดูปลาอะไรจะกินเบ็ดของทิกเกอร์ครับ ลุ้นครับ ตอนนี้ยืนลุ้นกันอยู่
ไปซื้อที่ร้านเบ็ด
อย่าเสียงดังเดี๋ยวปลาได้ยิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาดู
ตอนนี้นั่งนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมีมีทุ่นจม
ตอนนี้นะครับ เวลาผ่านไปจะสิบห้านาทีแล้ว ดูครับ แต่ละคนนั่งเขา หมดอะไรแต่อยากเลย รอนานมากครับตอนนี้ <laughs> ทิกเกอร์บอกอะไรปลาจะกินเบ็ดครับ <laughs> พ่อบอกแล้วว่าการตกเบ็ดครับ ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลย นะมีแต่ปลามาขึ้นใกล้ๆกับทุ่นเบ็ดครับ โอ้โห ทิกเกอร์มีวิชาเรียกปลา
มานี่แล้ว
<laughs> ตอนนี้ยังเงียบสงบอยู่เลยครับ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อยู่ตรงต้นไม้ครับเมื่อกี้
อ่ะ ลีโอ ลีโอเอาเบ็ดขึ้นมาดูก่อน เหยื่อหมดแล้วมั้ง นานแล้วด้วยครับตอนนี้ ทุกครั้งนะครับ ที่เด็กๆมาอยู่ริมน้ำนะครับ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ปลา
เหยื่อยังอยู่เต็มดีมากเลย โอ้โห
อันนี้เอานี่มาใส่ปลาหรือใส่สังขยะเนี่ย
<laughs> สงสัยจะได้ใส่ใส่ขยะกลับบ้านครับ จากถุงขนมที่กินกันนี่แหละอ่ะ
ใส่มาแล้วใส่มา
อ่ะ ทิกเกอร์ถอย ทิกเกอร์ถอย ลีโอจะขว้างแล้ว อ่ะ ถอยห่างๆ ถอยห่างๆ อ่ะ ลีโอจะขว้างไกลแล้วครับ รอบนี้ เดี๋ยวมาดูครับ ในรอบนี้จะใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้นี้ไม่มีตอดเลยครับ ไม่มีตึกตักเลยเงียบเลยครับ ไม่เหมือนตกที่สระบัวเลย ที่สระบัวปลามันชุมกว่า อันนี้เป็นบึงกว้างครับ กว้างมากเลย บึงนี้จะกว้างมากๆนะครับ แต่ในนี้มีปลาปลาใหญ่ๆอยู่เยอะ มีพวกปลาบึก ปลาสวาย ปลาอะไรเยอะครับ แต่ต้องเลือกใช้เหยื่อให้ถูกวิธี เด็กๆที่ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ครับ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ว่าเหยื่อที่ปลากินดีๆครับ มีสูตรอะไรบ้างครับ แนะนำมาให้ลีโอด้วยครับ เดี๋ยวจะให้ลีโอผสมเหยื่อตามตามที่แนะนำมาแล้วก็มาลองตกอีกทีนึง ครับมีเหตุการณ์อะไรปลาตอดเหรอ
สายมันหย่อน
อ๋อสายมันหย่อน เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรน่าตื่นเต้นอีกหรือเปล่า ตอนนี้เหตุการณ์เงียบสงบดีมากครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเงียบกริบครับ ทุนก็เงียบครับแต่นี่ครับดู ตอนนี้นั่งกินขนมกันแล้วครับ นั่งกินขนมแก้เซ็งครับตอนนี้ ไม่มีใครสนใจเบ็ดเลย
ป๋าเมื่อไหร่จะมาแล้วทีไม่ได้ตอดเบ็ดเลย
ทิกเกอร์ไม่ได้นัดกับปลาไว้งั้นละปลามันถึงไม่ยอมกินนะลูก
อ่านัด
นัด
ไม่เหมือนที่ตกปลาหมอเลย
<laughs> ตกปลาหมอกินไวกว่าใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
อ่ะงั้นตอนนี้กินขนมไปก่อนครับนั่งกินขนมไปก่อน
กินแทนปลา
นั่งกินแทนปลา
เดี๋ยวให้หนูไปโยนหนูไปให้ป๋าดีกว่า ลอง
<laughs> จะแบ่งแบ่งขนมให้เหรอ
เดี๋ยวโทรหาป๋ากัน
เหรอ วันนี้ วันนี้นั่งกันเงียบครับไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย
ฮะทุ่นจม
ไหนไหนลีโอวิ่งลีโอวิ่งเร็ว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  โอ้โห เร็วเร็วโอดึงโอดึงโอดึงหมุนครับหมุนหมุนหมุน
อ่านอะไรได้เลยใส่นี้ดีกว่า
<laughs> มาแล้วครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ดูปลาลีโอครับ ดูลีโอเอาปลาอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวพอหาทางลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลีโอเดี๋ยวคันหักเดี๋ยวคันหักโอ้โห ดูปลาของลีโอแล้วก่อน
แล้วรองเท้าบูท
ฮะ
รองเท้าบูท
รองเท้า โอ้โหรองเท้าโบราณด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอโออย่าเพิ่งยกนะเดี๋ยวพ่อยกเอง นี่ดูลีโอตกมาได้ครับ เกี่ยวมาซะแน่นเอาลีโอยกมาลีโอยกมาโอ้โหเกี่ยวมาซะแน่น
ยังเก่งเลย
โอ้โห นี่ดู ผลงานลีโอครับ
ไหนบอกว่าจะได้ปลา
ทิกเกอร์หัวเราะเยาะ
เนี่ยปลารองเท้า
ปลารองเท้าบูทมาขึ้น
เอ็นดิ
อุ้ย อุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนี่ปลาปลาเร็วเร็วเร็วทิกเกอร์จับเกอร์จับเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เกอร์กระชังเร็วเกอร์
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงเนี่ยเร็วเร็วเกอร์เร็วเร็วเร็ว
อ่ามีอีกด้วย
มีเปล่ามีเปล่า
เปิดเปิดเปิดกระชัง
เออเร็ว เออ เอ๊ะตกตกเบ็ดยังไงดี
อะไรอะ ตัวตัวอะไร
นี่ตกปลา
ปลากระเด็นออกมาเลย
กี่ตัวเนี่ยตกทีเดียวได้กี่ตัวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกตัว
หกตัว
โอ้ยทิกเกอร์
ทั้งดีดมัน
เอ้ยจะไม่ดีดมันไหมนี่เด็กๆตกปลาทีเดียวครับได้ได้ปลาดุกทีเดียวหกตัวเลย
ใส่ดิ
เบ็ดตัวเดียวนะ นี่เบ็ดตัวเดียวครับเกี่ยวมาตัวเดียวเลยแต่ไปเกี่ยวรองเท้าบูทขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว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 รีบจับรีบจับเร็วเร็ว
มันจะไปก่อน
เดี๋ยวมันจะไปก่อนโอ้โหไม่ผิดหวังเลยวันนี้เอากระชังมาด้วย กระชังได้ทำงานแล้ววันนี้ซื้อกระชังมาใหม่ โอ้โห
เสร็จแล้ว
เขาเรียกอะไรหมานหมานมากเลยฝีมือ นี่ตกเบ็ดแบบอ่าแบบไม่ธรรมดาครับ ตกทีเดียวได้ปลาหกตัวเลยครับวันนี้
โอ้ยรองเท้าบูทมาขัดจานเลย
<laughs> รองเท้าบูทมหัศจรรย์ โอ้ เอ่ออันนี้อันนี้เจอเรื่องแปลกๆนะครับ นี่
เมื่อกี้เราไปดึงหางมันนี่
เออ แปลกจริงรองเท้าบูทคู่นี้
เอาใส่ลงน้ำใส่ลงน้ำ
มหัศจรรย์ เอาแช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำไว้ก่อน อ่ะ
ก็เลย
ดูลีโอตกเบ็ดครับตกทีเดียวได้ปลาดุกหกตัวเลยครับ เอาเกี่ยวเกี่ยวคล้องดีๆระวังลื่นลงน้ำลูกอ่าเกี่ยวไว้ดีๆปักไว้
โอ้
เด็กๆที่ดูอยู่นะครับมาแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าเคยตกปลาครั้งเดียวครับเบ็ดตัวเดียวเคยได้ปลากี่ตัวครับครั้งนี้เยอะสุดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับตกทีเดียวได้หกตัวเลย
เอากลับบ้านเลย
<laughs> เอากลับบ้านเลยเหรอเดี๋ยวไปปล่อยที่บ่อตัวมันยังเล็กอยู่ลูกอันเนี้ย ตกอีกทีนึงเอามามา
เผื่อได้เผื่อชิงโชคอย่างนี้ ครับหนูขอตกที่ตอนนี้
<laughs> อ่าอ่าอ่ามาเดี๋ยวให้ทิกเกอร์ตกมั่งติดใจลีโอติดใจครับตอนนี้
เดี๋ยวให้พี่โอโยนก่อน
หาปลาก่อน
ให้พี่โอโยนก่อน
อ่าให้ลีโอโยนให้ลีโอโยนให้ อ่าไปใส่ขนมปังก่อนครับปลา
ไป
อันนี้ขนาดเป็นขนมปังเปล่าๆนะตกได้รองเท้าบูทเนี่ย <laughs> ประสบการณ์แปลกดีครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูครับรอบนี้เลโอจะฟุกแบบเมื่อกี้หรือเปล่า เมื่อกี้นี้ถือว่าฟุกที่สุดเลยนะครับ ได้ปลามาแบบไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้แบบนี้ครับ อ่ะทิกเกอร์หลบทิกเกอร์หลบลูกเดี๋ยวโดนเบ็ดเดี๋ยวโดนเบ็ด
เข้าไปถึงต้นไม้นู่นเลยนะ
โอ้โหไปถึงต้นไม้เลยเหรอ เอาเอาเอาใกล้ๆลูกไม่ต้องไปไกลโอ้โหดูเลโอขว้างไป
เฮ้ย พี่โอทำได้ไงอ่ะ
รอบ รอบนี้ไปไกลเกินครับ หมุนกลับเข้ามาหน่อยลูกหมุนกลับเข้ามาหน่อย หรือตอนที่หมุนกลับเมื่อเมื่อกี้ก็ไม่รู้ครับที่มาเกี่ยวกับรองเท้าอ่ะ
ไม่เหมือนเรือเลยอ่ะ
<laughs> เหมือนเรืออ่ะพอลีโอพอลีโอพอ อ้าวเอาวางเอาคันเบ็ดวางไว้เลยครับ
กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า <laughs> จะรีบกลับไปไหนลูกเอาปลาไปปล่อยเหรอ โอ้โหอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวดูเบ็ดรอบนี้ก่อน ขอห้านาทีขอห้านาทีเดี๋ยวกลับละ โอ้ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวทิกเกอร์นะครับจะมีประสบการณ์เรื่องเล่ามากเลยคราวนี้ ตกทีเดียวได้ปลาดุกหกตัวเลยครับวันนี้ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลย
ปลาหาย
ปลาไปแล้วมันอยู่ในนี้เลยลูกมันไม่ได้ไปไหนหรอก ทิกเกอร์เปิดเทอมแล้วมีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่เลยครับแบบนี้ อ่าตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปสิบนาทีได้แล้วเมื่อกี้พ่อบอกว่าจะอยู่แค่ห้านาทีทิกเกอร์ว่าขออีกหน่อย อ่าตอนนี้ต้องรีบกลับแล้วครับ
แรงๆก็
อ่าหมุนเลยลูกหมุนเข้ามาเลยครับหมุนเข้ามาเลยโอ้ทิกเกอร์ทิกเกอร์จะมาอยู่ตรงรองเท้าบูทอีกเหรอ เผื่อฟุกเหรอทิกเกอร์ อ่ารอบนี้ไม่มีอะไรแล้วครับอ่าเหยื่อยังอยู่ครบ
ขอทิ้งก่อนได้ไหมอะ
อ่าเดี๋ยว หา อ่าทิ้งขนมปังเผื่อไว้ให้ปลากินได้ลูก อ่าเดี๋ยวมาขอกำลังใจจากพี่ๆที่ดูอยู่อยู่หน่อยครับ
พี่ๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิกเตอร์ด้วยครับ
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องทิกเกอร์ไลออนและลีโอด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้พ่อโอเล่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับลาไปกับวันมหัศจรรย์ของพวกเราครับบ๊ายบายไปแล้วครับลาไปก่อนแล้ว อ่ะตอนนี้ครับเดี๋ยวเอาปลาไปปล่อยแต่อันนี้ทีแรกพ่อคิดว่าจะเอาไปปล่อยที่บ้าน
ปล่อยที่ตรงนี้เลยนะ
อ่ะปล่อยตรงนี้เลยครับเดี๋ยวปล่อยอย่างนี้เพราะว่าบ้านเขาอยู่ที่นี่เราก็ปล่อยที่นี่แหละอ่ะมา
ตัวมันยังเล็ก
ตัวตัวมันยังเล็กอยู่ใช่แล้วครับ
บ๊ายบายเพื่อน
อ่ะบ๊ายบายกลับบ้านเลยนะเดินทางปลอดภัย อ่าเดินทางปลอดภัยนะครับไปละ